ตอนนี้เรามาดูราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ ก่อนปีใหม่ ใครหารถนะคะมิซูนะคะ ตอนนี้มิซูไททันออโตเมตรถปี 25 นะคะ เราจะบอกว่าที่บอกว่าเป็นโกดังก็ยังเป็นโกดังเหมือนเดิม รถมีเข้ามาตลอดนะคะ ใครหารถตอนนี้นะคะ ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ของแบรนด์มิซูไมล์แค่หลักร้อยกิโลแค่นั้นเองนะคะ ราคาตอนนี้ใครซื้อรถตอนนี้นะคะ ราคาเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ของมิซูราคาตอนนี้จะเหลือ 699,000 นะคะ ราคาปรับลงหลายหมื่นเหมือนกันนะคะ เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 500,000 นะคะ 599,000 แค่นั้นเองนะคะ ใครสนใจรถนะคะที่ไมล์นะคะหลักร้อยนะคะ warranty เหลือเต็มๆนะคะ ของแบรนด์มิซูตอนนี้มีเข้ามาเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่เครดิตลูกค้าเลยนะคะ เริ่มต้นดอกเบี้ยของเรานะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ประตูนะคะ จะเป็น rate ดอกเบี้ยบิ๊กนะคะ เริ่มต้น 1.29 นะคะ 3 ปีนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ อยู่ที่เงื่อนไขของลูกค้า ลูกค้าสะดวกจัดเต็มได้นะคะ รถเรามีเยอะนะคะ มีเป็นร้อยคันเลย เป็นโกดังรถของมิตซูเลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวท็อปรุ่นท็อปนะคะ ผ่อนสบายๆเลยดาวน์ 0%ได้นะคะ หรือผ่อนนะคะ 1.29 ดอกเบี้ยนะคะ ผ่อนได้ถึง 36 งวด หรือดอกเบี้ย 0%นะคะ 24 เดือนนะคะ อยู่ที่เงื่อนไขรายละเอียดของบริษัทนะคะ ตอนนี้เข้ามาเยอะเลยนะคะ แล้วก็การันตีนะคะ ตัวรถนะคะ แล้วก็เลขไมล์หลักร้อยกิโลแค่นั้นเอง แล้วก็รายละเอียดข้อมูลตอนนี้ท่านใดที่อยากได้มิตซูสามารถจัดผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็จะมีธนาคารไปจัดถึงหน้าบ้านส่งมอบรถถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ ตอนนี้ รถมีเยอะเป็นร้อยคันเลยนะคะ เฉพาะรถของเรานะคะมิตซูเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนรายละเอียดก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะ ทั้งสีขาวสีดำสีเทาดำนะคะ มีเต็มเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเบอร์ไว้ได้นะคะ ถ้าสนใจข้อมูลรถรุ่นไหนนะคะ ของมิตซูนะคะ หรือแบรนด์อื่นๆนะคะ จะมีแปะไว้ในเพจนะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ ที่ Big Auto ตอนนี้มีเยอะมากเลยนะคะ มีเป็นแถวเลยนะคะใครหามิตซูสภาพเหมือนป้ายแดงนะคะ แนะนำได้เลยนะคะ ตอนนี้มีเยอะมากนะคะ เป็นโกดังรถเลยนะคะ เต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ให้นะคะ เงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดสนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ เยอะเยอะจริง ๆ เยอะมากนะคะ ของเราจะอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะคะ ชมรถตัวจริงได้นะคะ หรือทักมานะคะ เดี๋ยว วางเบอร์ไว้นะคะ เบอร์ข้างล่างนะคะ ชมรถตัวจริงหรือออนไลน์รีวิวนะคะ ต่างจังหวัดออกได้สบายๆเลยใครหารถก่อนปีใหม่ ตอนนี้ราคาเราอยู่ที่ ออโต้ตัวท็อปนะคะ ยกสูงนะคะ ตัวรถนะคะอยู่ที่ 600,000นะคะ 99,000 เกียร์ธรรมดานะคะ 4 ประตูออโตเมตนะคะ เหลือ 599,000 นะคะ ท่านใดที่สนใจรถนะคะของเรานะคะ มีเยอะให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ยังไงทักมานะคะ เดี๋ยววางเบอร์ไว้ให้นะคะ ทักได้เลยนะคะ รถสวย warranty เต็มๆ เหลือเต็มๆนะคะ รถจดปี 25 นะคะ ยังไงทักมาได้เลยนะคะ